สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องส่วนประกอบของพืชกับคุณครูธนิการกันนะคะ ก่อนอื่น พืชดอกเรารู้มาแล้วว่าพืชดอกหมายถึงพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่และจะออกดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์สามารถเกิดเป็นต้นใหม่ได้ ดอกของพืชจะมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างดอกชบาให้เด็กๆฟังกันนะคะ โดยทั่วไปดอกของพืชจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กลีบดอกจะห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อน มีสีสันสวยงาม กลิ่นหอม และล่อแมลงค่ะ สอง กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะดอกยังตูมเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง สาม เกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในดอกชบาจะมีเกสรเพศผู้อยู่ติดกันหลายๆอันนะคะ สี่ เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ในดอกชบา มีเกสร มีรังไข่และก้านเกสรติดกัน แต่ยอดเกสรเพศเมียจะแยกออกจากกันนะคะ ทั้งสี่ส่วนที่เราได้เรียนคือส่วนประกอบของดอกครบส่วนค่ะ แต่ก็จะมีดอกไม้อีกหลายชนิดที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วน เราก็จะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ